ครับสวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับโจเรนเจอร์มนุษย์ดาวอังคาร ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาพบกับ UFO ของเขากะลานะครับ ที่ทุกคนสามารถเข้าดูได้เองนะครับ เริ่มต้นจากท่านเข้า Google Earth นะครับเข้า Google Earth เข้าไป นะ แล้วก็ search คำว่า ค้นหาคำว่าเขากะลานะครับ ท่านก็กดค้นหาพิมพ์เขากะลาปุ๊บมันก็จะหมุนติ้ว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  มุ่งตรงลงไปหาเขากะลาที่เชื่อว่าเป็นประตูมิตินะครับมันจะหมุนอยู่สักพักหนึ่งนะครับท่านไม่ให้มันหมุนก็ให้มันหยุดก็ได้ กดกากบาทข้างล่างออกไป เสร็จแล้วท่านหาตรงนี้นะครับ หาวัด พุชพลูใต้นะครับ วัดพุชพลูใต้ แล้วดูสีขาวๆนะครับนะเป็นพื้นดินว่างเปล่าสีขาวๆนั่นนะสามเหลี่ยมนะ แล้วก็หมุนให้ได้ระดับมันผมเนี่ยนะครับ นี่หมุนให้ได้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ซูมเข้าไปเล็กน้อยนะครับท่านกดตรงรูปคนด้านขวาด้านล่างนะรูปคน แล้วก็กดจิ้มลงไปตรงมุมสวนยางนี่พอดีแล้วก็มองขึ้นไปบนภูเขากะลาข้างบนนั่น ซูมเข้าไปซูมเข้าไป ท่านจะเห็นเหมือนผมนะครับ ท่านจะเห็นวัตถุสีดำเป็นจุดอยู่ตรงนั้นนั่นเห็นไหมครับ มันไม่ใช่เครื่องบินแน่นอนไม่ใช่ โดรนแน่นอนนะครับมองระยะไกล ถ้าหันกลับไปด้านซ้ายก็จะคือไปมันกดไปไม่ได้แล้ว แล้วจิ้มไปด้านขวาหนึ่งทีปุ๊บ จิ้มที่หนึ่งมองขึ้นไปหายไปละ นะจิ้มที่หนึ่งนี่หายไปละไม่มี ไม่ปรากฏเห็น มาจิ้มไปด้านขวาจิ้มที่สองปุ๊บนะครับ มองขึ้นไปบนภูเขาสูงเข้าไปหา ไอ้วัตถุลึกลับเมื่อกี้ เชื่อว่าเป็น UFO แน่ๆนะครับ เราก็จะไม่เห็นอะไรเหมือนเดิมจิ้มที่สองนะ พอมาอีกจิ้มที่สามจิ้มขวาปุ๊บมองขึ้นไปอีกสักครั้งหนึ่ง นะจิ้มที่สามนี้ก็ ยังไม่เจอนะครับเพราะมันบินค่อยๆนะครับมันบินข้ามเขามานี่นะ ครับ ต่อไปเรามาจิ้มที่สี่ เราก็ไม่ต้องซูมข้างล่างก็ได้นะซูมเล็กน้อยเห็นขาวๆนะเราก็จิ้มเลยก็ได้นะ จิ้มขวาจิ้มที่สี่ แวบนะลูกศรเนี่ยมองขึ้นไปอีก จิ้มที่สี่มองขึ้นไปก็ยังไม่เห็นวัตถุบินลึกลับเมื่อกี้นะ ครับยังไม่เห็น ว่ามันอยู่ตรงไหนไม่ใช่ร่มบินพารามอเตอร์ไม่ใช่โดรนไม่ใช่อะไรแน่นอน นะครับเพราะว่ามันไม่ปรากฏเห็น มันลักษณะมันไม่เหมือนนะครับจิ้มที่สี่แล้วนะ ต่อมาจิ้มที่ห้าเราจิ้มข้างบนนี้ก็ได้จิ้มที่ห้ามองขึ้นไปเห็นหรือยัง เห็นหรือยังครับ จิ้มที่ห้ายังไม่เห็น เห็นแล้วนั่นนั่นเห็นไหมนั่นนะสูงในระดับหนึ่ง ลงมาแล้วนะจิ้มที่5นะจิ้มที่6ปุ๊บต่ำลงมาแล้วเนี่ย ก็ค่อยลงมาข้างล่างนี้นะครับ ก็คือจะเห็นอยู่3เฟรมด้วยกันนะครับเพราะว่ารถ เนี่ยจิ้มต่อมามันก็จะเจอบ้านหลังสีน้ำเงินตรงนี้แหละนะครับท่านสามารถไปดูเองได้ด้วยตนเองเลยนะ ดูได้ด้วยตนเองนะครับ จิ้มกลับคืน ย้อนกลับคืนทางเดิม นะ อันนี้ก็คือเห็นมันลงต่ำแล้วนะครับ ช็อตนี้จะเห็นมันลงต่ำแล้วเนี่ยนะเห็นไหม ลงต่ำในยอดไม้แล้ว นะครับ ถ้าย้อนกลับคืนปุ๊บเนี่ยอันนี้คือมันอยู่ระดับสูงขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ย มันจะอยู่สูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับนะ มันจะเห็นด้วยกัน3ช็อตนะครับเพราะว่ารถ Google Map เขาวิ่งเนี่ยเขาติดกล้องรอบหลังคาเขานะ แล้วจิ้มจิ้มไปจนถึงสุดจนสวนยางเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้แล้ว เนี่ยมันสุดตรงเนี้ยเนี่ยลูกศรมันก็ย้อนกลับจิ้มแรกเนี่ยตรงนี้แหละมันจะอยู่สูงเนี่ย เห็นชัดเจนเลย นะครับ ผมเชื่อว่าเป็น UFO ของเขากะลา นะครับอันนี้คือท่านสามารถดูได้ตนเองไม่มีใครโกหกใครนะ ครับแม้แต่Google Map เองเขาก็คงไม่สังเกตเห็นหรอกนะครับ ก็พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ